โอเคครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ เค เอ็กซ์ ไอ นะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ผมมีสปอนเซอร์ใจดีมาแนะนำให้กับทุกคนฟังนะครับ ผมก็เป็นร้านที่ผมเติมประจำเลยนะครับทุกคน นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับผม ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าเติมคุ้มมากๆ เติมไว ปลอดภัยไร้รีฟันนะครับ สำหรับใครที่กลัวเพชรแดงนะครับผมทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าร้านเปิดทำการมาแล้วถึง เจ็ด ปียังไม่มีปัญหาเลยนะครับผม เพราะว่าทางร้านไม่ได้รับเติมแค่เกม FreeFire เท่านั้นนะครับผม ยังรับเติมอีกหลายๆเกมเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เค้กไอ นะ คลิปวันนี้นะครับ เราจะไปปักธงกันนะครับผม ก็เอาใจสายปักธงหน่อย เพราะว่าเราได้มีแต่คลิปแบบยิงกันนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาลงปักธงอีกสักคลิปนะครับ คลิปสองคลิปนะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์ เอ้ย ไม่ใช่ มันเปลี่ยนใหม่แล้ว มันชื่อว่าอะไรนะ ย่านคนชิลนะครับ เออ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่ย่านคนชิลนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างในอาทิตย์นี้นะครับทุกคน ก็ของที่จะเข้าในอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นหมัดไฟนะครับ นี่บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อไม่ทันนะครับ หมัดไฟได้กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งก็อย่าพลาดนะครับผม ชิ้นต่อมาเป็นชุดหมีนะครับ นี่เป็นชุดหมี จะมาในตู้ แปดที นะครับผม น่าจะตู้สุ่ม แปดที นะ ชุดจะมีอยู่ ห้า ชิ้นนะครับ มีหน้าทรงผมเสื้อกางเกง แล้วก็รองเท้านะครับผม และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุดนี่เลย จะเป็นชุดออกแนวปลาวาฬนิดหน่อยนะ จะมีปลาวาฬอยู่ว่ายน้ำอยู่ข้างหลังนะครับผม อ่า ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ มีแว่นตานะครับ แว่นตาเนี่ยจะรวมกับผ้าปิดปากเลยนะ แล้วก็ทรงผมเสื้อรองเท้า แล้วก็กางเกงนะครับผม ก็มี ห้า ชิ้นนะ ใครที่ชอบสีแบบนี้ สีขาวฟ้าโทนขาวฟ้าก็อย่าลืม หรือว่าสายสะสมนะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะครับผม มาทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงแต่งตัวแบบนี้นะ เพราะว่าเรามีท่านี้ครับทุกคน นี่กับข้าวครับ กับข้าว กับข้าวครับ <laughs> ท่าโคตรปั่นเลยอ่ะทุกคน แล้ว แล้วดูแต่งตัวนะ นี่ก็รองเท้านี่แบบแม่งโคตรไม่เข้าเลยนะ <laughs> เป็นท่าที่ปั่นมากเลยนะครับ ท่านี้รู้สึกว่าจะกดแล้วมันจะเดิน เดินเรื่อยๆมั้ง ถ้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคน มาครับ โอ้โห เข้ามาก็มีตั้ง ยี่สิบห้า คนเลยนะครับผม นี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นี่ เดี๋ยวเราหาคนปั่นดีกว่านะ เดี๋ยวหา หาสาวก่อนดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเอาสาวก่อน อืม เอา เฮ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หัวคาบุกิ นึกว่าผู้หญิง โอ้โห เฮ้ย ทำไมเขากระจัดกระจายกันจังเลย นี่เอาคนนั้น คนนี้ คนนี้ทุกคน เขายืนอยู่ด้วยกัน เอ้ย ไม่ใช่ เขายืนนิ่งๆนะ นี่ เฮ้ย เขาย่อแล้วด้วย นะ เข้าทางทุกคน สวัสดี กดสวัสดีไปก่อน นี่ ว้าว รับอาหารไหม นี่ทุกคนเดี๋ยวเราย่างย่างให้เขากินนะ นี่ย่างย่างย่าง <laughs> นี่หิวไหมครับ หิว นี่ อ่า อันนี้ละกัน <laughs> ขำขำขำ เอ่อ อะไรดี มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า <laughs> อาหารอร่อยอร่อยเป็นไง <laughs> ย่างก่อนย่างก่อน มีอะไรแนะนำมั่ง เอ่อ อันนี้แล้วกัน นี่ผมแซ่บสุด เก้ <laughs> ตกใจด้วย <laughs> นี่ เอาหัวใจไป ไง แล้วก็เต้น twerk ด้วย <laughs> โคตรปั่นเลย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องแล้วปักธงก่อนละกัน นี่ แล้วก็อาหารมาแล้วจ้า อาหารมาแล้วจ้าเฮ้ยโดนขัง นี่ เฮ้ย อย่าบังผมดิ อ่ะงงงงทุกคนงง เฮ้ย เอามาจากไหนกันวะ <laughs> เอาปลาปลากระเป้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับทุกคน มาครับทุกคนห้องถัดไปนะครับ อุ้ยคนเยอะมากเลย
Wow!
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินแบบเดินเล่ขายก่อนนะ เดินเล่ขายก่อน อาหารไหมครับ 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 <laughs> เดินเล่ขายกัน เอ้ยเดินแล้วหมวกเอฟเดินมาต่อย อาหารไหมครับ อาหารไหมครับ <laughs> นี่กินข้าวไหม กินข้าวไหม <laughs> งงงงงง เฮ้ย มีคนแอดมาด้วย นี่ <laughs> อ่ะต่อยก่อนต่อยก่อนเดี๋ยว เอาคนนี้นะฮะคนนี้ อ่ะย่อย่อย่อ หิวไหมเป็นไง <laughs> หิวหิวอ่ะ นี่ แล้วก็ทำอาหาร <laughs> ทำอาหาร ไม่อ่ะ อันนี้ นี่กินเราไหมเราแซ่บไอ้เหี้ย แฟนเข้ามา เดินหนีปั๊บ สวยแล้ว เขาขำ เชิญเลยครับ อ่ะลองคนนี้แล้วกันผู้ชายบ้างนะครับ ย่อย่อ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวลองดู นายนายเนี่ย ว่า กินข้าวไหม <laughs> ท่าอะไรวะเนี่ยเขาบอก นี่อ่าหน่อยๆแล้วกันทุกคน ไอ้ปักธงปักธง ขายข้าวขายข้าวขายข้าวต่อ สงสัยต้องปักธงเปิดร้านแล้วมั้งนี่ ปักธงเปิดร้าน อันนี้นะครับนี่นี่เราเราต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะ เออแล้วเราก็จะเราต้องย่างก่อนไว้ทุกคน เฮ้ยมาย่อมาย่อ <laughs> ปักหรอก ปักอีกปักอีกว่ะ ไปไปไป นี่ เฮ้ยมีสาวมาต่อย คนตึง ไงจ้าสาวๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับทุกคน ใครปักว่าซ่าน เขาจะวิ่งมาหาเราแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปหาเขาดีกว่า <laughs> เขาถามว่าใครปักนะ รับออเดอร์จ้า <laughs> ปักว่าซ่าน นี่นี่ทำอาหารทำอาหาร ทำก่อนปุ๊บ อิ่มแล้ว <laughs> ผมแซบนะ <laughs> ปักดีอ่าปักเขาปักครับ อี ขายของต่อครับ <laughs> นี่นี่ทุกคนเกิดมาก็รวมกันแบบนี้นะ เออเสร็จแล้วเอาไงดี หิวข้าวไหมหิวข้าวไหม <laughs> ทุกคนแล้วเราก็จะกดท่าทำอาหารนะครับ ทำอาหารก่อน เฮ้ยยังไม่มีคนสนใจ อืมเสียใจว่ายังไม่มีคนสนใจอ่ะทำอาหารรอบที่สอง เฮ้ย ทำไมมันมึนกันจังเลย อ่ะทุกคนทำอาหารรอบที่สามทำอาหารรอบที่สามก็ต้องแบบว่า เปิดปักธงร้านก่อน นี่ปักธงร้าน ทำอาหารทำอาหาร อีมาแล้วมาแล้ว ข้าวกินข้าวเฮ้ยกินข้าวกินข้าว <laughs> ปักธงเปิดร้าน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
นี่ คุณคุณอ่ะเอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่สาวๆไม่สนใจพ่อครัวเหรอ อ่าฮะ เต้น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 ใส่ <laughs> twerk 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 ใส่ <laughs> อะไรครับเนี่ย ดูดิ <laughs> ยังชอบเลยนี่เอาไปตัดปกเอาไปตัดปกทุกคน <laughs> นี่เต้นเต้นเต้น โอ้โห โดนเกรียน <laughs> โดนเกรียนแน่ โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปพ่อครัวทำอาหารนะบอกเลยว่าท่าปั่นจัดนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นท่าใหม่นะถ้าใครอยากดูว่ามีของใหม่อะไรเข้ามาบ้างก็รอติดตามคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ